ห้องพลัมเซ็นทรัลสเตชั่นนะครับ หรือว่าพลัมเวสเกตนั่นเอง ห้องนี้จะอยู่เฟส2ครับ เป็นเฟสใหม่เลย ติดถนน อยู่ชั้น 35 ห้องขนาด 26 ตารางเมตรนะครับ อันนี้โซฟาสวยมาก โซฟาเป็นโซฟาหนัง ห้องนี้เพิ่งโอนนะครับ เฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างใหม่ทั้งหมดครับ ทีวีก็ built-in ตัวชั้นวางครับเป็นทีวีไซส์ 32 นิ้วนะครับ อันนี้พลาสติกยังไม่แกะเลยใหม่กิ๊บทุกอย่างใหม่ทั้งหมดครับ แล้วก็มีโต๊ะทานข้าว พลาสติกก็ยังไม่แกะเลย ตู้เย็นได้เป็น 2 ประตูนะครับ no frost แล้วก็แอร์เป็นไดกินอินเวอร์เตอร์ครับ แล้วก็มีตัวเคาน์เตอร์ครัวตรงนี้ ระเบียงห้องจะเป็นแดดเช้านะครับ ซึ่งฝั่งเนี้ยมันจะดีกว่าวิวเซ็นทรัลเวสเกตตรงที่ว่ามันไม่วิวมันสวยกว่า ถ้าเซ็นทรัลมันจะเป็นแบบดาดฟ้าของห้างอันเนี้ยวิวรถไฟฟ้าเลย แล้วก็ถ้ามองไปสุดลูกหูลูกตานู่นมันจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา แต่ว่ามันไม่น่าจะมองเห็นครับ วิวก็จะโปร่งๆโล่งๆสบาย ภายในห้องนอนก็จะมีเตียงบวกที่นอนขนาด 5 ฟุตนะครับ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าจะเป็นแบบ built-in ชนฝ้าเป็นกระจกบานเลื่อน ที่นอนเป็นของ Dunlopillo อย่างดีเลยครับผม ที่นอนอย่างดีใหม่กริบพลาสติกยังไม่แกะเลย แล้วก็ห้องน้ำก็จะมีเนี่ยก็ตามนี้เลยครับผม เครื่องทำน้ำอุ่นเดี๋ยวติดให้นะครับ